สรุปข่าวสโมสร chelsea ประจำวันที่ 30 พฤษภาคม เรามาดูข่าว chelsea ในช่วงเย็นนะฮะ เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ เข้าตาโบลี chelsea เผย 5 เหตุผลที่เลือกโปเชตติโนช่วยฉุดทีมกลับมาผงาดแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันอีกครั้ง โดยถูกใจโบลีจริงๆนะเมื่อทาง chelsea เผย 5 เหตุผลเลือกทางโปเชตติโนเป็นกุนซือคนใหม่ช่วยฉุดทีมกลับมาผงาดหลังจบที่ 12 ในตารางพรีเมียร์ลีกในครั้งนี้ โดยการที่ chelsea ประกาศแต่งตั้งมาริซิโอ โปเชตติโนนะฮะเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมถาวรคนใหม่อย่างเป็นทางการแล้วด้วยสัญญา 2 ปี พร้อมออปชั่นขยายเพิ่มอีก 1 ปี โดยจะเข้ามารับงานต่อจากทางผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ดกุนซือชั่วคราวที่เพิ่งจบพาทีมอันดับที่ 12 ของตารางคะแนนอังกฤษในฤดูกาล 2022 ที่ผ่านมานี่เอง ด้านพอลวิสแตนรีและก็คอเรนซ์สจวตนะฮะผู้ในการการกีฬาร่วมของ chelsea เปิดเผย 5 เหตุผลที่ทำให้สโมสรตัดสินใจเลือกตัวมาริซิโอ โปเชตติโนเป็นกุนซือคนใหม่บอกว่าประสบการณ์มาตรฐานความเป็นเลิศคุณภาพความเป็นผู้นำและอุปนิสัยของเขาเป็นสิ่งที่เหมาะสมกับสโมสรฟุตบอล chelsea ในขณะที่เรานั้นกำลังก้าวเดินไปข้างหน้าเขาเป็นโค้ชที่ประสบความสำเร็จและทำงานระดับที่สูงสุดในหลายลีกและก็หลายภาษาทัศนคติกลยุทธ์และความมุ่งมั่นในการพัฒนาของเขาทำให้เขากลายเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมขณะที่เจ้าของสโมสรร่วมของ chelsea นำทัพมาโดยชอตโบรีประธานเบชดาดเอ็กซ์บารีก็พูดถึงการแต่งตั้งโปเชตติโนนะว่าทีมกีฬาได้ดำเนินการอย่างขยันขันแข็งและรอบคอบซึ่งคณะกรรมการรู้สึกว่าภาคภูมิใจเรามีความยินดีที่มาริซิโอจะมาร่วมงานกับทาง chelsea มาริซิโอเนี่ยเป็นโค้ชระดับโลกที่มีผลงานที่โดดเด่นเราทุกคนก็ตั้งตารอคอยที่ได้ร่วมงานกับเขาในครั้งนี้ สำหรับทางโปเชตติโนในวัย 51 ปีเคยเป็นกุนซือให้กับทาง 4 สโมสรใน 3 ลีกประกอบไปด้วยเอสปันยอลจากลาลิกาสเปนเซาแธมป์ตันจากทางพรีเมียร์ลีกและก็สเปอร์จากทางพรีเมียร์ลีกและก็ปารีสแซงต์แชร์แมงจากทางลีกเอิงฝรั่งเศสก่อนเริ่มทำหน้าที่กับทาง chelsea วันที่ 1 กรกฎาคมที่ถึงนี้ ส่วนผลงานที่โดดเด่นโปเชตติโนนั้นเคยพาสเปอร์นะฮะลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2015-2016 ก่อนจบอันดับ 3 ต่อจากทางเลสเตอร์ซิตี้และก็อาร์เซนอลเข้ารอบชิงชนะเลิศฟุตบอลถ้วย 2 รายการทั้งลีกคัพในฤดูกาล 2014 และก็ 2015 และก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2018 ถึง 2019 ก่อนจะย้ายไปที่เปแอสเชพาทีมคว้าแชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศสเฟรนช์คัพและก็เฟรนช์ซูเปอร์คัพอย่างละ1สมัยในครั้งนี้ หมีท้าดวลสิงห์แย่งเซ็นปาเรเดสนะ โดยทางเรอันโดปาเรเดสซึ่งย้ายจากทางปารีสแซงต์แชร์แมงมาเล่นกับทางจูเวนตุสด้วยสัญญายืมตัวในรายการนี้ กำลังที่ตกเป็นเป้าหมายของแอตเลติโกมาดริดและก็ chelsea นะโดยกันที่ทางแอตเลติโกมาดริดและก็ chelsea นี่ต่างติดต่อกับตัวแทนของเลอันโดปาเรเดสหลังที่มิดฟิลด์ชาวเจนไตเตรียมจะย้ายออกจากทางปารีสแซงต์แชร์แมงในช่วงซัมเมอร์นี้ตามการรายงานจากทางเมอร์ตินอาเบรบาโลผู้สื่อข่าวของ ESPN เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งปาเรเดสนี่ย้ายจากทางเซนิชมาค้าแข่งกับทางปารีสแซงต์แชร์แมงในช่วงเดือนมกราคมปี 2019 เขาถูกปล่อยออกมาเล่นกับทางจูเวนตุสด้วยสัญญายืมตัวในรายการนี้โดยลงเล่นไปกับทีมมาลายทั้งหมด 23 เกมและทำไปได้ 1 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ทว่าความสัมพันธ์ของมิดฟิลด์ในวัย 18 ปีรายนี้กับทางแม็กอาริกีเทรนเนอร์ทีมเบียงโคเนรี่นั้นไม่ค่อยดีมากมายสักเท่าไหร่นักและนักเตะก็เตรียมจะย้ายกลับมาที่เมืองหลวงฝรั่งเศสหลังจบซีซั่นนี้ อย่างไรก็ตามปารีเดสเองก็ไม่มีอยู่ในแผนงานระยะยาวของปารีสแซงต์แชร์แมงและสโมสรเตรียมจะหาทางที่จะปล่อยมิดฟิลด์ชาวอาร์เจนไตนออกจากสังกัดในช่วงหน้าร้อนนี้โดยมีแอตเลติโกมาดริด chelsea และก็อีกหนึ่งทีมที่ไม่เปิดเผยชื่อสนใจใช้บริการแข้งวัยปีรายนี้เหมือนกันนะ ซึ่งงานนี้ปาเรเดสเนี่ยเป็นนักเตะที่มีจิตใจที่แข็งแกร่งและก็ประสบการณ์มากมายตรงตามโปรไฟล์ที่ทางจีโก้ซิเมโอเน่เทรนเนอร์ชาวเจนไตของทีมตราหมีต้องการเนื่องจากทางเคอร์เค เรซุสเรซิออนโกเก้กำลังเข้าสู่ช่วงปลายอาชีพการค้าแข้งส่วนทาง เซฟเฟ่กอนด็อกเบียกำลังจะย้ายออกจากทีมตราหมีหลังจบฤดูกาลนี้เช่นเดียวกันนะ โปเชตติโนอนุมัติสิงห์ไล่ล่าอูกาเต้เสริมแดนกลางนะโดยทางมานูเอล อูกาเต้กองกลางตัวรุกอุรุกวัยของสปอร์ติ้งลิสบอนได้รับไฟเขียวจากว่าที่ผู้จัดการทีมคนใหม่มาริซิโอ โปเชตติโนให้เสริมทัพ chelsea ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้แล้ว โดยทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวชาวอิตาเลียนนะฮะกูรูตลาดซื้อขายนักฟุตบอลรายงานข่าวนะว่า chelsea จะมาร่วมแย่งอูกาเต้แบบเต็มชัวร์กันแล้วหลังได้รับอนุมัติจากทางโปเชตติโนที่คาดกันว่าจะเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ในฤดูกาลหน้า โดยการรายงานข่าวระบุเลยนะว่าอูกาเต้นั้นอาจจะเป็นหนึ่งในการเซ็นสัญญาลำดับต้นๆของ chelsea ช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ต้อนรับการมาถึงของโปเชตติโนโดยโค้ชชาวเจนไตที่แม้ยังไม่มีการเปิดตัวกับสโมสรดังแห่งถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์แต่ไม่น่าผิดคาดจากการที่คาดการณ์กันเอาไว้ โดยท็อดด์ โบลีประธานสโมสร chelsea มอบหมายให้ 2 ผู้ในการการกีฬารอเรนซ์ สจวตกับทางพอลวิสแตนรีดูแลรับผิดชอบเรื่องการดำเนินการเสริมทัพและจะได้หารือร่วมกับทางโปเชตติโนถึงเป้าหมายที่ต้องการและชื่อของอูกาเต้ก็ได้รับการอนุมัติในครั้งนี้ โดยกันนี้ chelsea จึงพร้อมจะจ่ายค่าฉีกสัญญาของกองกลางในวัย 22 ปีรายนี้ที่จำนวน 60 ล้านยูโร โดยต้องแข่งขันกับทางปารีสแซงต์แชร์แมงสโมสรดังของฝรั่งเศสที่วางข้อเสนอบนโต๊ะให้กับทางสปอร์ติ้งลิสบอนเป็นที่เรียบร้อยเหมือนกันนะขณะเดียวกันทางสิงคราม chelsea ก็ต้องเจรจากับทางจอร์จเมนเดสตัวแทนของอูกาเต้เรื่องรายละเอียดของสัญญาส่วนตัวที่จะต้องเสนอแข่งกับทางเปแอสเชในครั้งนี้ให้จงได้ chelsea แต่งตั้งโปเชตติโน่เฮดโค้ชคนใหม่อย่างเป็นทางการนะโดย chelsea ยืนยันการแต่งตั้งตัวมาริซิโอโปเชตติโน่เป็นเฮดโค้ชคนใหม่เริ่มงานในวันที่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไปโดยเว็บไซต์ของสโมสร chelsea ประกาศแต่งตั้งโปเชตติโน่เป็นเฮดโค้ชคนใหม่อย่างเป็นทางการแล้วจะเริ่มงานตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมนี้ภายใต้สัญญาระยะเวลา 2 ปีที่มีเงื่อนไขต่ออายุสัญญาปีที่ 3 ที่อาจทำให้มีอายุการคุมทีมในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ไปจนถึงปี 2026 ในครั้งนี้ โดยสโมสรฟุตบอล ทาง chelsea นั้นมีความยินดีนะฮะที่จะประกาศยืนยันนะว่ามาริซิโอ โปเชตติโนจะเป็นหัวหน้าโค้ชของทีมชายตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาล 2023 ถึง 2024 โดยโค้ชชาวเจนไตเนี่ยจะเริ่มงานใหม่ในวันที่ 1 กรกฎาคม ปี 2023 ในระยะเวลา 2 ปี พร้อมที่เงื่อนไขของสโมสรอีก 1 ปีแถลงการของ chelsea ผ่านเว็บไซต์ของสโมสร โดยสองผู้อำนวยการกีฬาวอร์เรนส์ สจวตกับทางพอลวิสแตนรีแสดงความเห็นนะว่าประสบการณ์ของมาริซิโอ โปเชตติโนมาตรฐานที่ดีเยี่ยม คุณภาพของความเป็นผู้นำและคาแรคเตอร์จะนำพา chelsea ก้าวไปข้างหน้า เขาคือโค้ชที่ประสบความสำเร็จที่ผ่านการทำงานระดับสูงมาแล้ว ในหลายลีกและก็หลายภาษา ทัศนคติ แท็กติก และก็ความมุ่งมั่นในการพัฒนาล้วนแล้วทำให้เขาเป็นตัวเลือกผู้สมัครที่ยอดเยี่ยมทั้งที่โปเชตติโนในวัย 51 ปี มีประสบการณ์ในการคุมทีมในพรีเมียร์ลีกมาอย่างโชกโชน ตั้งแต่เซาท์แฮมป์ตันระหว่างปี 2013 ถึง 2014 และก็ท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์ระหว่างปี 2014 ถึง 2019 และก็มีผลงานยอดเยี่ยมในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่พาสเปอร์เข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศมาแล้วในฤดูกาล 2018 นั่นเองครับ ซิลวาคว้าแข้งแห่งปี chelsea ตามคาดฮอลซิลดาวรุ่งยอดเยี่ยมนะ โดยทางจีโก้ซิลวาประกันหลังตัวเก๋าชาวบราซิเลียนคว้ารางวัลนักเตะแห่งปีจากทาง chelsea จากการลงคะแนนเสียงโหวตของแฟนสิงคราม chelsea ตามคาดหมาย ขณะที่บรูอิสฮอลแบ็กซ้ายเด็กปั้นซิลรางวัลดาวรุ่งคุณภาพแห่งปี โดย chelsea นั้นตัดสินใจยกเลิกงานพิธีกาล่าดินเนอร์ธรรมเนียมปฏิบัติประจำปีที่มีไว้สำหรับเลี้ยงฉลองและก็มอบรางวัลประจำฤดูกาลให้นักเตะรายการต่างๆ ไปก่อนหน้านี้ภายหลังจากที่ผลงานทรงติดลบมาโดยตลอด และสุดท้ายเข้าป้ายที่อันดับที่ 12 ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเท่านั้น ล่าสุดมีการเปิดเผยนะว่ารางวัลซึ่งมีการมอบให้เป็นภายในก่อนแยกย้ายไปพักร้อนในช่วงปิดฤดูกาลนั้น รางวัลนั้นเป็นนักเตะแห่งปีตกเป็นของติอาโก ซิลวาเซนเตอร์แบ็กในวัย 38 ปี ที่ได้รับเสียงโหวตจากแฟนๆสูงสุดถึง 61% ซิวานั้นถือเป็นกองหลังรายแรกที่ได้รางวัลนี้จากทางตดถัดจากทางจอห์นเทอร์รี่อดีตกัปตันทีมที่รับไปเมื่อปี 2006 ส่วนทางเอนโช ฟอร์นันเดสกองกลางชาวเจนไตกับทางเคปาสปารากานาชวานสเปนิสนำเป็นอันดับที่ 2 และก็ 3 ตามลำดับในครั้งนี้ และข่าว chelsea ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกครับ